ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระพรฝ่ายวิญญาณ ที่ได้ทรงประทานแก่ลูกในสวรรคสถานในพระเยซูคริสต์ ลูกขอบคุณที่ทรงประทานความหวัง โดยการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ ลูกขอบคุณสำหรับการจัดเตรียมสิ่งดีมากมาย พร้อมกับความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม และการรู้จักบังคับตน ลูกขอยอมรับว่า นี่คือน้ำพระทัยที่พระบิดามีต่อชีวิตของลูก ไม่ว่าลูกจะเผชิญกับการทดลอง การต่อสู้ หรือสถานการณ์เลวร้าย ลูกขอปฏิเสธที่จะไม่ให้สิ่งเลวร้ายใดๆ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกในแง่ลบ มาบิดเบือนความจริงของพระองค์ ลูกจะถือโล่แห่งความเชื่อ เพื่อต่อสู้คำกล่าวโทษ คำโกหก การบิดเบือนและสิ่งชั่วร้ายที่ซาตานใส่เข้ามาในความคิดของลูก ขอพระเจ้าช่วยลูกที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ด้วยการตระหนักถึงความจริงของพระองค์ เพื่อลูกจะไม่หลง พลาดพลั้ง และให้โอกาสแก่มาร เข้ามาบ่มเพาะสิ่งชั่วร้ายในความคิดในชีวิตของลูกได้ ลูกขอบคุณถ้อยคำแห่งความจริงที่ครอบครองชีวิตของลูกไว้ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1